สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่เช่นเคยนะครับ พี่ชื่อว่า peenook นะครับ อยู่ที่ช่อง peenook Channel นะครับ วันนี้พี่ก็จะพามาเล่นเกม ROV นะครับ เป็นเกมมือถือยอดฮิตของประเทศไทยนะครับ ตัวละครวันนี้ที่พี่จะมาเล่นนะพี่ก็คือวาวิลลี่นะครับ เป็นตัวละครตัวใหม่นะครับ ที่ทาง ROV เนี่ยเขาให้เปิดทุกคนให้เล่นฟรีนะครับ โดยการแจกยกเซิร์ฟเลยนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยได้มีคนเล่าขานกันว่าเป็นตัวละคร carry ที่โกงมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าโจมตีทั้งเร็วนะครับ แล้วก็มีการติดคริเนี่ยเยอะมากๆเลยครับ วันนี้พี่ก็จะพาตัวละครตัวนี้ครับมาทดสอบนะครับว่าจะเก่งแค่ไหนนะครับ ในโหมด1ต่อ1นะครับ เข้ากันเลยครับ Solo Battle นะครับ โอเค ดูเหมือนเน็ตจะมีปัญหานะครับ <laughs> ตอนนี้ก็รอโหลดก่อนนะครับ แน่สงสัยน่าจะเจอตัวซ้ำแน่เลยครับ ครับ โอเคครับผมพี่ก็จะใส่เป็นเซต2นะครับ ศึกนี้ดูท่าจะหนักนะครับ เพราะว่าพี่ต้องเจอกับมูราดนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ล้วงเก่งมากครับ ซึ่งตัวของพี่ราวินดี้เนี่ยเป็นตัวที่แพ้ทางมากเลยครับ เนื่องจากเราเป็น carry นะครับ โอเคครับท่านั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไปไปเหมือนจะเห็นศัตรูนะครับ อยู่ในพุ่มแล้วตอนนี้ ดูท่าทีพี่จะออกไปไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากถ้าออกไปอาจจะโดนล้วงได้ง่ายครับ รอให้เราเวลเยอะก่อนนะครับเนื่องจากตัวละครตัวนี้พี่ก็ยังเล่นมาไม่มากนะครับ อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับไปกันเลย โอ้
Wow.
First Blood ครับ
Who are you?
ตอนนี้เหมือนทีมฝ่ายตรงข้ามบอกให้รีบมาจบนะครับ หรือว่าจะหลอกพี่หรือเปล่าเนี่ย
I can talk to?
<laughs> อ๋อดูเหมือนตอนนี้เข้ามาล้วงแล้วครับ จัดไปครับผม
Stop running around!
2 คิวครับผม
At Mildar, I could sleep till 3 in the afternoon. At Mildar, I could sleep till
ตอนนี้ดูเหมือนอีกฝ่ายว่ามูดานออกจากเกมแล้วนะครับ <laughs> เนื่องจากว่า น่าจะไม่เล่นต่อแล้วครับ โอ้โหดูท่าทีนี่มูหลานจะรู้นะครับว่าตัวลาเวนลี่เนี่ยน่าจะโกงมากเลยครับ
I believe in fate.
ชนะเป็นที่เรียบร้อยครับ จบเกมได้ภายในเวลา 3 นาที 12 วินะครับ เอาล่ะ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ที่ทาง ROV ได้แจกมานะครับ ก็คือลาวิลลี่นะครับ ทุกคนคงจะได้รู้นะครับถึงความสามารถของตัวลาวิลลี่ใน skill แล้วก็หรือว่า ulti นะครับ ทุกคนอย่าใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถลองไปเล่นได้เลยนะครับ เนื่องจากทาง ROV เนี่ยได้แจกฟรี แต่ขอให้ทุกคนเข้าไปรับตัวละครนี้ภายในเวลาระยะเวลาที่ทางกำหนดนะครับ และพี่เชื่อว่าตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สามารถ ทำให้ไปแตะ rank ได้นะครับ ในตำแหน่ง rank ที่สูงๆครับ เนื่องจากตอนนี้พี่ดูจากตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความโกงอยู่มากเลยครับ โอเคครับผม วันนี้พี่ช่อง peenook Channel ก็ขอกลับไปก่อนเท่านี้นะครับ